49 เขียดอีโม่ ใบคู่นะครับ เฮ้ยไม่โดน โดนแล้วไง ทีแรกกัดไม่โดนนะครับ ตามมาซ้ำพายดิรออะไรอ่ะ เฮ้ยของเขามาที่หลังนะเขามาใหญ่อ่ะ เขามาที่หลังนะเขามาใหญ่อ่ะ งั้นดิ สะบัดขึ้นไปเลยสายเหนียว สายเหนียว ถอยหลังดิ เออละละ <laughs> กำลังจะย้ายไหว เฮ้ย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  นับสี่นับสี่ขึ้นก่อน กบยาง49ครับ49เอาอยู่ กัดเป็นติดสะกิดเป็นตายนะครับ มาแล้ว มาแล้ว นับห้านับห้านับห้า
แล้วห้าแล้วห้า
เล็กใหญ่น้ำหนึ่งเล็กใหญ่น้ำหนึ่ง
ตัวอะไรอ่ะตัวเดิม
49ครับ49ตัวเดิม
ตัวเดิมอีกแล้วโอ้โห